สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเดินทางจากกรุงเทพไปแพร่ด้วย Mazda สอง Skyactiv หนึ่งจุดสาม จะใช้จะใช้น้ำมันเท่าไหร่ ไป ลุย ไป แวะปั๊มหน่อย ก่อนออกจากกรุงเทพ จัดไปพี่ เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ อีสิบเลยพี่ เต็มถัง ลุย เรียบร้อย น้ำมันเต็มถัง เติมไปทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบ ก่อนออกจากกรุงเทพ ไป ลุย ไปจ้า เติมน้ำมันเสร็จแล้ว ออกเดินทางเลย ไป จ้าเอ รถติด ติดมากๆเลย โอ้ย โอ้โห แดงเถือกเลย ยันนู่นเลย ติดนี้อีกยาวไกลแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ออกจากนนท์แล้ว เข้าสู่ปทุมธานีละฮาฟู อ่า หิวจัง แวะกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก่อนก็แล้วกัน ไป กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเดินทางต่อ น้ำมันไปแล้วหนึ่งขีด มุ่งหน้าสู่นครสวรรค์กับน้ำมันอีกสามส่วนสี่ถัง แต่รอบนี้เราจะไม่เข้าตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ เราจะใช้ทางเลี่ยงเมืองแทน แล้วไปโผล่ตรงพิจิตรเลย ไปต่อครับ ออกจากทางเลี่ยงเมืองแล้วมาต่อกันที่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดอีกร้อยกว่าโลป่ะ พิษณุโลกละจ้า กับน้ำมันอีกครึ่งถัง แยกหนองอ้อ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา ขวาเพื่อที่จะเข้าสู่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหก แล้วจะไปตัดเข้าสายเก่าหมายเลขสิบเอ็ดอีกทีหนึ่ง เข้าสู่ถนนหมายเลขสิบเอ็ดแล้ว ทีนี้ก็เหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรสุดท้าย เราก็จะเข้าสู่เมืองแพร่กันแล้วนะจ๊ะ อีเย่ถึงแล้ว ป้ายเมืองแพร่ กับน้ำมัน น้ำมันเหลือนะจ๊ะ สรุปว่าเติมน้ำมันจากกรุงเทพวิ่งมาถึงแพร่น้ำมันถังเดียวเอาอยู่นะครับ บ๊ายบาย